Little Bee Club ถือฤกษ์ดีบวงสรวงวัยซ่าส์ท้ามิติ ถือฤกษ์ดีค่าย Little Club โดยคุณบรรจงจันทร์เทพและคุณอังคาร ปะระทัง สองผู้จัดหน้าใหม่ไฟแรง จัดพิธีบวงสรวงซีรีส์น้ำดี วัยซ่าส์ท้ามิติ บริเวณสกายวอล์กชั้น สอง ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค เซ็นเตอร์ เพื่อเอาฤกษ์เบิกชัยให้ซีรีส์ดังๆ ปังๆ งานนี้ได้คนเบื้องหลังคนเก่ง อย่างดร.วโรดมศิริสุขหรือชายแฮก รับหน้าที่ควบคุมการผลิต และครูหมูวลงกรณ์จับใจ รับหน้าที่กำกับการแสดง โดยในงานนี้มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยสนับสนุนได้แก่บริษัท เอ็น แอนด์ เอ็น Pharmaceutical จำกัดผู้ผลิตสเปรย์ G-Well ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อสูดดมเข้าไปสดชื่นและรู้สึกผ่อนคลาย ติดตามชมซีรีส์วัยซ่าส์ท้ามิติในวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยงคืนทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี
ค่ะที่ได้เปิดสถาบันการแสดงนะคะ มองเห็นถึงวัฒนธรรมของเด็กด้วย แล้วก็ในการทำงานตรงนี้เรามีสถาบันรองรับในการที่เปิดสถาบันขึ้นมาเพื่อเปิดร้องเปิดเต้นเปิดการแสดงนะคะ ทุกปลายทางที่เราเปิดนะคะ สถาบัน The Little Bee Club มีปลายทางให้เด็กๆ แล้วก็มีปลายฝันให้กับผู้ปกครอง รายละเอียดตรงนี้ปลายทางของเด็กก็คือสามารถเรียนร้องก็สามารถออกเวทีได้ เรียนเต้นก็สามารถออกเวทีได้ การแสดงเราก็มีซีรีส์รองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกทางช่องหลัก หรือว่าจะเป็นช่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงภาพยนตร์เล็กๆน้อยๆในรอบกาล่าให้ผู้ปกครองได้เห็นว่าการแสดงของเด็กนั้นพัฒนาและก็ได้เรียนรู้ไปถึงขนาดไหนนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีรองรับตรงนี้ให้ค่ะสำหรับวันนี้เรามาบวงสรวงในโปรเจกต์ของวัยซ่าส์ท้ามิตินะคะ เป็นโปรเจกต์ของสถาบัน The Little Bee โดยตรง โดยมี น้ำหมูนะคะ เป็นผู้เขียนบท แล้วก็เป็นผู้กำกับในวัยซ่าส์ท้ามิติ แล้วก็จะมีพี่ชายแฮกนะคะ เป็นผู้ดูแลในด้านควบคุมการผลิตทั้งหมดนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่พี่ชายแฮก แล้วก็ครูหมูนะคะ ที่คอย support และคอยดูแลให้ตรงนี้สำเร็จได้ในโปรเจกต์ของวัยซ่าส์ท้ามิติ จากสถาบัน The Little Bee Club ค่ะ ยังไงจงก็ฝากทุกท่านนักข่าวหรือผู้สื่อข่าวทุกท่านนะคะ นำเสนอข่าวที่ดีแล้วก็นำเสนอข่าวในด้านวัฒนธรรมของเด็กนะคะ ขอขอบคุณมากวันนี้ที่สื่อมาให้กำลังใจแล้วก็คอยติดตามข่าวทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่ชายมาร่วมมือกับคุณจงได้ยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วได้รู้จักคุณจงมาก็เป็นปีแล้วนะ แล้วก็ได้มีโอกาสคุณจงก็จะคุยอยู่ตลอดว่าพี่ชายเดี๋ยวเมื่อไหร่มีโปรเจกต์อะไรมาคุยกับจงนะ แล้วเดี๋ยวมาทำร่วมกันเพราะว่าจงอ่ะเปิดโรงเรียนสอนการแสดงและมีเด็กๆ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราทำลอยแก้วอยู่นะตอนนั้นเรารู้สึกว่าคุณจงงั้นเอาอย่างนี้ไหมคุณจงมีเด็กอยู่แล้ว แล้วพี่มีลอยแก้วอยู่แล้ว เรามาทำอาณาจักร จักรวาลลอยแก้ว โดยพล็อตเรื่องก็คือเด็กๆที่เรียน The Little Bee เนี่ยทะลุมิติไปเจอไอ้ลอยไอ้แก้ว ก่อนที่จะได้ชมซีรีส์วายลอยแก้วกลางปี ก็จะได้ดูในวัยซ่าท้ามิติ แล้วก็คุณจงก็เต็มที่มากๆ แล้วในขณะเดียวกันเราก็ปั้นพระนางคู่ใหม่นะครับ คือน้องอูกับน้อง
นัด
น้องนัทนะครับ ซึ่งครูนัทเนี่ยเป็นครูสอนการแสดงและสอนเต้นเด็กๆอยู่ที่ The Little Bee Club อยู่แล้ว ก็ได้โอกาสแล้วก็ปั้นพระเอกนางเอกใหม่ของค่ายด้วย แล้วก็ส่วนเล้งสแตมนี่ก็ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วว่านี่คือลอยแก้ว แล้วก็มามามาร่วมโปรเจกต์กันสนุกสนาน มารับเชิญใช่มารับเชิญให้กับเรื่องนี้อืม
น้องอูหน่อยแนะนำตัวหน่อยอูกับนัทค่ะ
เข้าตรงกลางเลยทีละคู่โอเคอ่าอ่าเดี๋ยวค่อยคู่นี้อ่า
โอเค
เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอู๋กสิเดชนะครับ
รับบทเป็นใครยังไงใด
รับบทเป็นครูอู๋ครับ ครูสอนเต้นของสถาบัน The Little Bee Club ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนัทนันิชาศรีสุริยานะคะ รับบทเป็นครูนัทค่ะ เป็นครูสอนเต้นที่สถาบัน The Little Bee Club เหมือนกันค่ะ
อะไรนะคะ เรื่องราวมันเป็นยังไงคะสำหรับ เรื่องย่อ
เรื่องย่อก็จะเป็นเด็กนักเรียนของ The Little Bee Club นี่แหละค่ะ เป็นเด็กนักเรียน สอง กลุ่ม ก็คือ สอง กลุ่มเนี้ยเขาจะแบบเหมือนทะเลาะกันตลอดเวลา เหมือนมีเต้นก็แบท battle กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันมีจุดเปลี่ยนก็คือพวกเขาอะมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่พาพวกเขาย้อนกลับไปอดีต ซึ่งไปเจอกับ
ลอยแก้ว
ลอยกับแก้วค่ะ แล้วก็แบบมีเรื่องวุ่นวายอะไรต่างๆ นานาเลย แล้วก็อาจจะมีจุดเปลี่ยนหรือยังไงก็รอติดตามชมนะคะ ว่าเขาจะกลับมาได้ไหม กลับมาในช่วงปัจจุบันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลอยกับแก้วสลับกันเอา
ครับ สวัสดีครับ วันนี้อาจจะเห็นเอ่อผมสแตมพาวสินนะครับ
ครับเลงนัทพลนะครับ ทุกคนก็พอจะรู้เนาะพวกเราเป็นซีรีส์วายพีเรียดลอยแก้วเนาะว่า ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพวกเราถึงได้มาอยู่วัยซ่าท้ามิติ ก็อย่างเท้าความที่ว่าก็คือวัยซ่าท้าวิท้ามิตินี่คือเป็นละครเด็กจากสถาบัน The Little Bee แล้วทีนี้เขามีการไปเรียนการแสดงกับครูอูครูนัทแล้วบังเอิญว่ามันเจอจุดพลิกผันอะไรบางอย่าง เขาก็เลยทะลุมาหาไอ้ลอยไอ้แก้ว ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจก็อยากให้คนติดตามนะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงระหว่างคนยุคปัจจุบันทะลุไปหายุคพีเรียด มันก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆครับ
คือจะบอกว่าทำไมวันนี้สแตมดูแบบสงบเสงี่ยมจังนะครับ ก็จริงๆก็ยังรับบทเป็นแก้วเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเป็นเจ้าลอยเจ้าแก้วก็เลยอยากให้ติดตามว่าทำไมเจ้าลอยเจ้าแก้วเรื่องนี้ทำไมแต่งรจนากับเงาะอะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะเป็นที่มาว่าทางคุณจงเลยครับที่ว่าอยากให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์แห่งประเทศไทยก็คือโชว์ศิลปะวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยก็เลยอยากให้ตามดูนะครับว่าทำไมเจ้าลอยเจ้าแก้วมาใส่ชุดนี้แล้วก็สุดท้าย
ชุดนี้ก็
จะเป็นแบบไหน
น่าจะลำหรือเปล่า
หรือว่าไม่ได้ลำทำไม teaser ทำไมดูแบบว่าไม่อยากลำอะไรแบบนี้ครับผมใช่
ใช่ครับก็คือฝึกมานานพอสมควรซึ่ง การรำมันเป็นสิ่งที่นับว่ายากมากๆเลยสำหรับพวกเราแต่พวกเราไม่มีพื้นฐานเลยแต่ก็ขอบคุณอาจารย์โอ้ยนะครับจากมหาวิทยาลัยราชราชภัฏพระนครก็คือ
ใช่ครับ
คอยเค้นคอยสอนมาตลอดเลยไม่โอเคตรงไหนก็ ปรับดัดให้จนพวกเราถึง ทำงานออกมาได้สำเร็จได้ดีถึงทุกวันนี้เลยครับ
ใช่ครับปวดตัวไปเจ็ดวันเลย
<chuckles> ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
ครับ ใช่ครับ
ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมก็นิดนึงเนาะคนเรามันเป็น มนุษย์แต่ว่าด้วยความที่พวกเราได้ออกงาน <laughs> ไม่ไม่
ใช่ครับเพราะเราเป็นมนุษย์ครับ
พวกเราพวกเราได้ออกงานบ่อยๆแล้วก็เจอพี่ๆสื่อทุกคนเราเราก็รู้สึกคุ้นเคยมากขึ้นก็ถือว่าตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
อ่า
อ่าอ่าคุณจนครับคุณ
อ่า
ค่ะ
จงครับ
ยังไงจงฝากติดตามในวัยซ่าท้ามิติในวันที่ แปด นี้ด้วยนะคะ ทางเราเราก็จะมีฉายที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ สกาล่าที่วันที่ แปด เวลาบ่ายสองโมงนะคะ ยังไงอยากให้ท่านผู้ชมแล้วก็ผู้สื่อข่าวทุกท่านนะคะ ลองไปติดตามวัยซ่าท้ามิตินี้ดูว่าจะสนุกและเข้มข้นขนาดไหน ในวัยซ่าท้ามิติเราก็ยังเน้นเรื่องวัฒนธรรมไทยไว้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ภพไหนเราก็ยังเห็นการรำแล้วก็การวัฒนธรรมทุก ทุกอย่างไว้ในวัยซ่าท้ามิตินี้นะคะ ยังไงฝากผู้สื่อข่าวและทุกท่านไปลองติดตามดูในช่องเก้านะคะ ลองดูถ้าไม่ทันในโรงภาพยนตร์นะคะ ยังไงฝากถึงผู้ปกครองที่มาเรียนที่สถาบัน The Little Bee นะคะ อยากให้กล้าเปิดใจมาเรียนที่สถาบัน The Little Bee Club เพราะว่าเรามีปลายทางให้เด็กๆทุกคนได้ไปตามฝันของตัวเองนะคะ
ครับผม
ยังไงก็ฝากตรงนี้สถาบัน
ครับ
The Little Bee Club and Musical ค่ะ อยู่ที่โครงการสำเพ็งสองนะคะ บางแค
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ on air วันไหนครับไวซ่าทามิติ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะ คืนพรุ่งนี้นะคะ ทางช่องเก้า แต่ถ้าอยาก ถ้าท่านไหนสนใจอยากไปชมที่โรงภาพยนตร์ติดต่อทางเพจได้เลยนะคะ บัตรยังเหลือนะคะ
เออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จงมีโปรเจกต์ใหม่ ซึ่งจะเป็นวัฒนธรรมทางภาคอีสานด้วยนะคะ เป็นดนตรี ซึ่งจงจับมือกับทางค่ายเพลงอองหลองมิวสิกนะคะ จะมีพระนางอยู่ประมาณกี่คู่นะคะพี่ชัยคู่
สามคู่
เป็นสามคู่นะคะ ก็จะเป็นไอ้หนุ่มโปงลางกับอีสาวลำซิ่งนะคะ อยากให้ทุกคนและผู้สื่อข่าวติดตามลองดูนะคะว่าบทนั้นจะเป็นยังไง ตอนนี้เรากำลังเขียนบทออกมาค่ะ ไม่รู้จะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่า แต่ว่ายังไงทางนี้จงกับพี่ชายแฮกแล้วก็น้าหมู แล้วก็นักแสดงทั้ง รุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเด็กเต็มที่กับการทำงานตรงนี้มากค่ะ ยังไงขอฝากโปรเจกต์ต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอฝากสปอนเซอร์ที่วันนี้ที่มาร่วมช่วยงานนะคะ วันนี้ผู้นักข่าวหรือผู้สื่อข่าวท่านไหนร้อนนะคะ จะเป็นสเปรย์พาย คลายผ่อนคลายนะคะผ่อนผ่อนกล้ามเนื้อฉีดลงไปแล้วก็จะจะสดชื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่นุชนะคะคณิฐานะคะ เป็นสปอนเซอร์ในครั้งนี้ให้ฝากทางผู้สื่อข่าวติดตามแบรนด์นี้ด้วยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณ